สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรีขอนำเสนอ โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี พุทธศักราช 2567 โครงการกาฬสินธุ์กรีนมาร์เก็ตสู่ BCG กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชผักสมุนไพร เมลอน และพืชมูลค่าสูง ซึ่งส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผักอินทรีย์ หลังจากกลุ่มได้รับงบประมาณ ก็มีการดำเนินกิจกรรม โดยการจัดทำแปลงเรียนรู้ เริ่มจากการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการของการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน หรือ IPM มีการปลูกปอเทืองเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน พร้อมเป็นแหล่งผลิตผักอินทรีย์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสกับชุมชนที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกผักปลอดภัยจากดินสู่โต๊ะอาหารค่ะ ที่นี่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งต่อยอดมาจากโครงการข้างต้น เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งฝึกปฏิบัติจริงในการควบคุมศัตรูพืชแบบธรรมชาติ เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ มีอุปกรณ์และสารชีวภัณฑ์ที่ปลอดภัย เพื่อให้เกษตรกรปลูกผักโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีใดๆค่ะ จากโครงการงบกลุ่มจังหวัดกลายมาเป็นศูนย์การจัดการศัตรูพืชชุมชน หมู่ 8 ตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มีประธานศูนย์คือนางสมภารนวลนอก และก็ที่ปรึกษาคือนายเทิด กุลชโมลิน ซึ่งเป็นกำนันประจำตำบลหนองสวง เป็นผู้นำพากลุ่มให้พัฒนาและเจริญเติบโต สมาชิกในกลุ่มมีการเรียนรู้ร่วมกัน โดยศึกษาจากการผลิตพืชผักในแปลง มีการสำรวจศัตรูพืช พร้อมทั้งให้คำแนะนำและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ปัจจุบัน นอกจากจะปลูกพืชในโรงเรือนที่ได้รับงบประมาณแล้ว ยังมีการขยายพื้นที่มาปลูกพืชบริเวณด้านนอก ซึ่งเป็นพืชที่มีความสามารถในการต้านทานกับแมลงศัตรูพืชได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผักสดสะอาดปลอดภัย ชุมชนมีสุขภาพดี และมีสิ่งแวดล้ ที่ยั่งยืน ศูนย์ของเราเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดกว้าง พร้อมต้อนรับทุกท่านที่สนใจค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนปลูกผักปลอดภัย ผักอินทรีย์ เรียนรู้และลงมือทำจริง เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราและคนรอบข้าง ติดต่อสอบถามหรือเยี่ยมชมศูนย์ของเรา ได้ที่ หมู่ 8 ตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ